เป็นวิชาที่
แจกเกรด
เก็บ A
เก็บ A เลย
แจก A
ซึ่งเอิญก็คือชอบ
อันนี้ตัด insert ตรงนี้ปั๊บปั๊บ
โป๊ะเลย
พี่ท่องไป มันไม่ตรงน้องอ่านหนังสือนะ อ่านหนังสือวิชาที่อาจารย์ไล่ไป F อันนี้ตัดตึง เศร้า
ไล่ไปถอนไหม
เออไล่ไปถอนไหม
ไล่ไป
ฮัลโหล หรือว่ามันตื่นเต้นไหม
ซึ่งพอเราเปิดมาเทอมสองนะฮะ ตัวแรกก็คือ
Exploring World นะคะ
exploring นะฮะ เป็นวิชาที่
เก็บ A
เก็บ A เลย
แจก A แต่อะไร
ต้องเลือกคลัสเตอร์ดีๆหน่อย
ใช่
บางคลัสเตอร์มันจะตึงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็คือ A กันหมด มีแค่บางคนที่แบบ
ใช่
B บวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบแต่ว่าน้อยมากเลยนะวิชาเนี้ยที่แบบ B บวกแล้วก็ที่สำคัญนอกจากเลือกคลัสเตอร์ดีๆ
อืม
ก็คือแบบเรื่องคะแนนเก็บคือเขาจะ strict มากเรื่องเช็คชื่อ
อืม
กับแบบเหมือนเป็น Kahoot เออเป็น
ส่งงาน
quiz อะไรอย่างเงี้ยถ้าพลาดเยอะๆ มันก็จะ A ยากอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันค่อนข้างแบบชิล
ใช่ เพราะว่าจริงๆ คะแนนมันไปอยู่ที่โปรเจกต์เยอะกว่า
ใช่ แล้วเราก็ต้องทำงานเป็นเหมือนงานกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แบบถ่วงเยอะกว่า
คะแนนมันก็เลยไม่ค่อยแตกต่างกันมาก เพราะมันเป็นงานกลุ่มด้วย
ใช่ แต่ว่ากลุ่มคือคละนะ อันนี้มีคลัสเตอร์ไหนที่ได้รับการแนะนำไหมอ่ะเอออ่ะ
Eco
eco ดีใช่เคยได้ยินแบบ
ที่ Disaster
Disaster ก็ดี
disaster
คือที่เหลือมันจะแบบแล้วแต่ปีอะไรเงี้ย
ที่เขาเลือกกันบางทีว่าอาจารย์ที่คุมอะเขา strict ไหมด้วยอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ว่าส่วนตัวจริงๆ infra เป็นอันหลังๆ ที่แทบไม่มีคนเลือกเลยแต่ว่าส่วนตัวอยู่ infra ก็แบบโอเค
ตอนเลือกเขาจะใช้ความเร็วแข่งขันกันว่าใครเลือกก่อนเลือกหลั่ง
ใช
ถ้าเลือกก่อนได้ก่อนใช่
เป็น Google Doc ป่ะ
ใช่แต่มันเป็น
ใช่เป็นกรอกฟอร์มก็จะมี
Google Doc
trick นิดนึงคือตอนแรกไม่รู้ นี่ก็เลยแบบไปอยู่ไกลมากค่ะ
พิมพ์ไว้ก่อนใช่ไหมหรือว่า
ไม่ใช่คือเราทำเป็น keyword ของแป้นพิมพ์ได้อย่างเช่น เราอะชื่อขึ้นต้นด้วยตัวพอพาน แค่พิมพ์พอพานตัวเดียวชื่อนามสกุลจะขึ้นมาเลย แล้วก็ enter ไปแล้วมันก็จะเร็วกว่าคนอื่น
อืม
ใช่ ไป search ใน YouTube insert ตรงนี้ปั๊บปั๊บ
โป๊ะเลย ตอนนี้ก็ชิลควรเก็บ
ควรเก็บ อันนี้คือควรเก็บเองต่อไป
มากๆ ต่อไป Material
material
อืมเพราะว่า Material อ่ะเป็นวิชาที่ถ้าขยันมันก็ได้เยอะอะหมายถึงแบบว่าจำเยอะ
จำ
ใครอ่านเยอะมันก็น่าจะได้ทำได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อันนี้คิดว่าใครชอบเรียน feel แบบ feel ชีวะอย่างเงี้ย ก็อาจจะชอบ
เคมี
เออ
เคมี <laughs> ไม่นะ
หมายถึงแบบว่าเป็นแนววิชาจำแค่มี <laughs> ยังมีแบบเออมีจำ
ใช่มันก็จะ ซึ่งแบบว่าอันนี้มันก็จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือของส่วนโลหะการจะอยู่ประมาณ70-80%นะและที่เหลือจะเป็นของโยธาที่เป็นพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆรุ่นพี่เขาก็จะบอกว่าเอ้ยมันจะมีพอยอะน้องมีพอยร้อยข้ออย่างงี้ใช่ไหมตรงมากตรงมากแต่น้องรู้ไหมพี่ท่องไป มันไม่ตรงน้องอ่านหนังสือนะอ่านหนังสือ อ่านหนังสือ
ตั้งใจเรียนก็ดีวิชาเนี้ยรู้สึกว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าคือเหมือนวิชานี้มันจะได้เกรดไม่แย่แต่ว่า
ตั้งใจเรียนก็ดี
A ยาก A แค่น้อยมากคนได้
เอยากมีนมัน
A น้อย
ไม่ถึง10
สูง มีนมันสูง
เออส่วนใหญ่คะแนนก็จะดีไม่ได้ฮวบลงไปส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเรนจ์ค่อนข้างดีคะแนน
ใช่ ต่อไปก็เป็นคอมปอกวิชาที่นี่ไปตัดแบบตึงๆเลยตึง
คอมปอก
วิชาที่อาจารย์ไล่ไป F อันนี้ตัดตึง เศร้า
ไล่ไปถอนไหม
เออไล่ไปถอนน้อง
ไล่ไป
เอาใหม่ใหม่ขอบล็อกใหม่ขอบล็อกใหม่สอบมันจะมี3ครั้งแล้วครั้งแรกอะเราออกจากห้องสอบมาอาจารย์ก็คือไล่ไปถอน
เอ้ยเขาก็ไม่ถึงขนาดไล่แค่แนะนำหรือเปล่า
แนะนำให้ไปถอนเพราะว่ามันเป็นวิชาเขียนโค้ด
เขียนโค้ด Python
แล้วพอแบบเขียนปุ๊บรู้เลยได้กี่คะแนนออกเลยทำได้อย่างไม่พอมันต้องมีทำเร็วด้วยเวลาที่เขาให้ทำก็คือประมาณ3ชั่วโมงอาจารย์เขาพูดเลยว่าคนไหนที่ได้น้อยกว่า100คะแนนอะไปถอนเถอะเพราะว่าที่อาจารย์เขาแนะนำเนี่ยเพราะคิดว่ามันจะมีโอกาสที่จะเสี่ยง
คะแนน real time
F เต็ม 300แล้วพี่ได้80อุ้ยเศร้ามากแต่ว่าไม่ถอนคือมัน
เต็ม 300 อ่า สู้
อ่ะสู้ใช่แล้วคือเหมือนสอบรอบต่อไปเราสามารถแก้ของรอบก่อนหน้านี้ได้
ถ้าเกิดรอบแรกๆอะทำได้น้อยอะรอบหลังๆต้องทำให้เร็วแล้วไปกลับไปแก้อันเก่า
ใช่คือมันแก้อันเก่าได้จริงแต่สมมติรอบแรกเขาได้เต็มใช่ไหมน้องแล้วรอบสองอ่ะพี่อ่ำเขาก็ทำแต่ของบทรอบสองอีก3ข้อพอแต่อย่างพี่อ่ะรอบแรกได้แค่80รอบสองพี่ต้องทำ6ข้อเลยยิ่งยากเข้าไปอีกยิ่งเยอะเข้าไปอีก
อืม ต้องรีบทำใช่
ใช่แต่ว่ามันก็ดีที่เราก็ยังมีโอกาสที่จะแก้ตัวแล้วก็เรียนรู้อะไรอย่างงี้ใช่
อืม ซึ่งในปีของเรานะมันก็จะมีสอบ midterm มี
อ่า
final แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะถ่วงคะแนนที่ coding อะเยอะกว่าที่จะสอบอะไรเงี้ยเพราะ midterm เป็นเหมือนทฤษฎีมีอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ coding คือเปอร์เซ็นต์แบบแค่ประมาณ15%อะไรอย่างงี้ป่ะแบบน้อยอ่ะ
midterm
มี
coding อะเยอะ
ค่ะ
coding ตั้ง3ครั้ง
ทำไม
5%
midterm อ่ะ
จำได้ว่ามันน้อยกว่า coding ครั้งหนึ่งอะ
อืมปีของเรามันก็แปลกไปด้วยเพราะว่ามันก็ปีโควิด
โควิด
อ๋อเออใช่
โควิดมาพอดีตอนหลัง midterm โควิดมาพอดีทำให้ครึ่งหลังมันก็จะเรียนไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย
แต่ว่าข้อสอบ midterm มาเป็น part ที่น่าเก็บมากเพราะว่ามันจะค่อนข้างเก็บง่ายกว่า coding เยอะมากๆอันเนี้ยแบบควรเก็บ
midterm จะได้น้อย
แรงเลยนะเนี่ยต่อไปก็เป็นวิชาแคลคูลัส 2 แคลคูลัสแรกที่ว่ายากก็คือ2ก็คือ
แคลคลาสสอง
advance ไปเลยจ้ะ
คือเหมือนสองมันเชื่อมโยงน้อยมากกับมปลายเหมือนมันต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลย
แทบไม่มีแล้วอ่ะยากกว่าเยอะ
แต่ว่าใครชอบเรียน cal ก็น่าจะโอเคซึ่งข้อสอบมันก็จะเป็น pattern เดียวกับ cal หนึ่งที่ว่ามันจะมีง่ายกลางยากถ้าเราไม่มั่นใจว่าจะทำข้อยากได้ก็ต้องเก็บข้อง่ายกับข้อกลางง่ายกับกลางก็น่าจะก็ถือว่าเยอะแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วคือยิ่งใครอยากเข้าไฟอย่างเงี้ยมันก็จะแบบห่วงแคลเยอะ
ถ่วงเท่าเดิมใช่ไหมมี
ค่ะ
<laughs> ข้อมูลผิดพลาด
น้องมาฟังแล้วอะไรวะเลยว่าพูดไม่ถูกสักอย่างเลยเห็นไหมไฟถ่วงแคลเยอะเห็นปะแคลสองอ่ะ
ใช่หก
ชัด ก็คือถ้าใครอยากเข้าภาคไฟเนี่ยมันจะถ่วงเยอะเลยถ่วง6อ่ะจากที่ตัวอื่นอาจจะถ่วงแค่3ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องเน้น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 แคลสองไปเลยแบบปัวปัวตัวใหญ่
อืม ซึ่งแคลหนึ่งก็ถ่วงเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันก็คือ
ไฟมันใช้เลขเยอะเนาะ
ก็จะมีไฟฟ้ากับอุตสาหการที่ใช้แคล
ถ่วงมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
ถ่วงเยอะ
อืมมันก็
สู้ๆ ก็ สู้ๆ
อืม
โอเค
อะไร
อะไร
ต่อไปปีสองรอแล้ว
ปีสอง
ปีสอง
ปีสองให้พี่คนนี้รีวิว
ปีสองมันก็เกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบเออมันก็
อ่า circuit อะไรอย่างงี้
จำได้ว่ามันมีคูลอมอะไอ้ที่มันจะเป็นแบบอะไรนอก <laughs> มันยากมากเลยอะจำได้
อ่า ก็คือจะพวกไออะน้อง
ไอ I am
วีก็ IR อะไรอย่างเงี้ยน้อง อย่าถามมากกว่านี้นะอย่านะ
ที่อาจจะเออ advance
จะมี integrate มี cal ที่ผสมค่อนข้างเยอะ
มีเกรดมีอะไรเยอะมาก
ใช
แล้วมันจะแบบจำได้ว่าตอนสอบ
่
midterm แล้วออกมารู้สึกว่าเออก็ไม่ค่อยได้แต่น่าจะได้อยู่คะแนนของ30กว่า
ได้ไม่จริงได้ของเราไม่เท่ากัน
เต็มร้อย 30กว่าเต็มร้อย
เดี๋ยวรอ
นั่นแหละเป็นวิชาที่ทำให้อยากเข้าหรือไม่อยากเข้าไฟฟ้าอะไรอย่างนี้
ใช่ อ่า
เป็นวิชาตัวตึงเลยซึ่งเอิญก็คือชอบ
ใช่ อันนี้ตัด
ลงไป
ดูง่ายๆคืออย่างเช่นอย่างที่พี่พูดไปก็คือถ้าชอบดออิงเราอาจจะอยากเข้าภาคเครื่อง
อืม
ถ้าชอบคอมป๊อกก็คือเราอาจจะอยากเข้าภาคคอมถ้าชอบฟีสองที่เป็นไฟฟ้าหรือชอบ cal เงี้ยเราก็มีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะอยากเข้าไฟฟ้า
อืม
ประมาณนั้นคร่าว
แต่อย่างแบบฟีหนึ่งก็จะเป็น feel เหมือนโยธาเพราะจะใช้กลศาสตร์ค่อนข้างเยอะ
ๆโยธาใช
โยธาเครื่องกล่
เป็นฟีแลบก็ pattern คล้ายๆกับแลบหนึ่งเลยอะไรเงี้ยเกรดก็ไม่ยากเท่าไหร่
เก็บเอเหมือนเดิมจบอ่ะ
แล้วก็ X Eng 2
เอกเองสอง
ก็ pattern เดียว X Eng 1อีกอะ
ใช่ก็เป็นแบบ skill
ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย
อืมใช
ไม่เก่งมาตั้งแต่แรกก็ดีไป
่ ใช่ แต่ถ้าพูดถึงเอกอิงนะน้องก็คือมันจะมีเรียนเทอมหนึ่งเทอมสองปกติใช่ไหม แต่น้องๆทุกคนที่เข้าปีหนึ่งจะต้องสอบ CU Tech
แต่อันเนี้ยก็คือสอบตั้งแต่ก่อนเข้าเรียนเลย
เออ ก่อนเข้าเรียนแล้วเขาจะมีบอกอยู่ว่าต้องได้คะแนนเท่าไหร่พี่
30หรือ 35 นะ
เออพี่จะ insert ตรงนี้ตึ๊ดเท่านี้อันนี้คือที่ถูกต้อง
โอ้ อ่า
ต้องได้เท่านี้แต่ถ้าใครไม่ถึงเท่านี้ต้องไปเรียนเป็นเหมือนปูพื้นฐานเออ
เขาจะให้มาไหมเออเหมือนเป็นคอร์สพิเศษอะไรสักอย่างอะ
ใช่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเองจริงๆน้องๆก็ต้องแอบเตรียมตัวนิดนึงนะคะ
ก็เอกอิงมันก็มีกิจกรรมบูลลี่
มันจะมีคะแนนให้ซึ่งอันนั้นมันก็คือ part ที่เก็บง่ายที่สุดเพราะว่ามันเหมือนแบบไปทำกิจกรรมแล้วก็ได้คะแนนมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเก็บคะแนนใช่ ใช่ก็คือแบบอย่างดูหนังไปดูหนังที่มันเป็นภาษาอังกฤษอย่างพี่พี่ไปนั่งดูเอลซ่าอย่างเงี้ยเนาะใช่
ไปดูบาร์บี้
เอ้า
เอออะไร
ฉันไปดูไว้เนี่ย Don't Breathe อะหนัง thriller นั่นแหละซึ่งมันก็อ่านมันก็จะมีความคล้ายกันแล้วพอเราเรียนจบมันก็จะต้องเลือกภาคสำหรับคนที่เข้าภาครวมนะซึ่งแต่ละภาคเนี่ยบางภาคก็จะถ่วงเหมือนกันบางภาคก็จะถ่วงไม่เหมือนกันซึ่งจะเน้นไปที่
ใช่ อ่า อ่า เลือกภาค
skill ที่ภาคนั้นใช้ถ้าเกิดภาคนั้นใช้
อ่า
skill นี้วิชานี้ก็อาจจะถ่วงเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม อ่า
แล้วเวลาตอนที่เราจะเลือกภาคอ่ะมันจะมี
อ่า
rank ของทุกภาคมาว่าเราอยู่ตรงไหนของภาคนั้นไหม
ใช่
สมมติภาคคอมเนี่ยมันถ่วงคอมเยอะเขาก็จะเอาทุกคนอ่ะมาคำนวณสูตรเดียวกันซึ่งเข้าภาคคอมแล้วเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ตำแหน่งตรงไหนของภาคคอมแต่ว่าถ้าเกิดภาคไฟถ่วง
อืม อืม
cal ถ่วงอะไรเยอะเขาก็จะเอาทุกคนอ่ะไปใส่สูตรนั้น
เออ
แล้วก็จัด rank มาเหมือนกันซึ่งเราก็จะรู้ว่าถ้าเราจะเข้าภาคเนี้ยเราอยู่ rank ไหนจากทั้งหมดอะไรอย่างงี้
อ่า มีความเป็นไปได้เราจะติดไหมเราจะได้เรียงลำดับถูกเพราะว่าลำดับที่เราวางไปก็มีผล
อืม แต่อันนี้มันคือเลือกเอาทุกอันมาเรียงกันใหม่เลยแบบให้ครบทุกภาคอะไรเงี้ย
ใช่ คือเราต้องเลือกทุกภาคเลยนะน้อง แต่ว่าแบบเหมือนเป็นอันดับของเราเองแบบทุกภาคใช่
เรียงอ่ะเรียงตั้งแต่หนึ่งไปถึงสุดท้ายอะไรเงี้ย่
ใช
อืม ก็เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจ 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 ก็ปีหนึ่งเอาจริงถามว่าหนักไหมก็คือต้องเรียกว่าเครียดมากกว่าในส่วนของตัวเรียนนะมีความกดดัน
คือรู้สึกมันกดดันเรื่องภาคเพราะว่าถ้าเกิดบางคนที่มีจุดมุ่งหมายแบบแรงๆว่าแบบจะเข้าภาคนี้อะไรเงี้ยแล้วคะแนนมันสูงปุ๊บอะอาจจะกดดันหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดยังเข้าไม่ได้มันจะมีบางภาคที่เราสามารถย้ายได้ในช่วงปี2เทอม 1 2เทอม2อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม อ่า อ่า
มันก็ต้องไปเก็บวิชาที่ผ่านมาตามเพื่อนคนอื่นใช่
เอาเก็บตัวเรียนเพิ่มใช่
นั่นแหละซึ่งมันก็ สู้ๆแต่ว่าทำกิจกรรมด้วยก็ดีส่วนใหญ่ก็ทำกิจกรรมกัน
สู้ๆ
ปีหนึ่งกิจกรรมจะเยอะมาก
กิจกรรมมันเยอะ
ใช่กิจกรรมเยอะมาก
เลย ทำให้ได้กับสนิทกับเพื่อนๆอะไรอ่ย่างนี้
ใช ต้องแบ่งเวลาให้ดี คือปกติมันจะมีคำว่าเข้าเดือน ซึ่งมันเหมือนแบบว่ามันเป็นการเตรียมตัวสอบ
อ่า
หนึ่งเดือนก่อนที่จะสอบเป็นแบบ midterm หรือ final ซึ่งเข้าเดือนก็คือหนึ่งเดือนก่อนสอบ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่
ควรอ่านแล้ว
ส่วนใหญ่อะก็จะแบบอ่านแล้ว
อ่า ใช่ก็คือเป็นช่วงเวลาที่แนะนำว่าตอนเนี้ยเข้าเดือนแล้วต้อง speed และต้องเริ่มอ่านแล้วอะไรประมาณนี้
อืม ซึ่งฉันแบบตอนนั้นอะเข้าเดือนใช่ไหมฉันก็เริ่มเรียนตอนเข้าเดือนเลย แต่คือคนอื่น <laughs> เขาเรียนกันแล้ว เข้าเดือนคือเริ่มแบบทำโจทย์แล้ว
เริ่มทำโจทย์
เออฉันก็คือช็อกฮะเข้าเดือนอะไรไม่ได้เรียนเลย
ความกดดันของการอ่านกับเพื่อนก็คือเหมือนเพื่อนเขาอ่านเร็วอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็มีข้อดีน้องก็คือแบบเราถ้าอ่านกับเพื่อนเราก็จะได้สามารถถามเพื่อนได้ในสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้หรือจะให้เพื่อนเขาช่วยสอนช่วย train อะไรอย่างนี้ได้ ก็
จริง
ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ตัดติ่ง บ๊ายบา
See you see you
ย จะเจอเหรอ
see you
จบแล้วนะเราเรียนจบแล้ว
ไม่ see you ไง
See you S C U แต่เราไม่
see you จุฬา
see เราจบแล้ว
see you เอ้ยทำ
See you
C เธอทำ C ฉันทำ U ไหม
เอาแล้วเออนะ
เออทำหัวใจ
ท่านนั้นต้องทำหัวใจเอ๊ะ
ฉันทำ U see you ไปปิดคลิป
แต่